น้องเหยาตะไดอ๋อ
ค่าเช่าบ้านสัก5,000แล้วก็ค่ากินน้องอีกสัก4,000ไหนจะค่ากิจกรรมมหาลัยอีก3,000แล้วก็ค่าเสื้อผ้าน้องอยากแต่งตัวสวยๆให้พี่ดูอะ รวมๆแล้วก็น่าจะ20,000ก็น่าจะอยู่แล้วนะพี่
อืม ครับครับ เดี๋ยวไอโอนเฮอเนอะน้องที่พักอยู่บ้านนี่ไปไหนแล้วครับ
เอ๊ะหนูเห็นเขาไปฉลองวันเกิดกับแฟนติดต่างจากวัดได้2-3 วันนั่นแหละค่ะลุง
ฮะ ฮัลโหลว่าไงครับน้อง
ไอ้มีไหน ช่วงนี้ไม่เห็นติดต่อมาหาน้องบ้างเลย
โอ้ช่วงนี้ไอ้บอกว่างเลยพอดีเขามาแปลงเล้าไก่ไอ้ก็อยู่ช่วยเขาเนี่ยครับไม่ได้ไปไหนเลย
พี่ลืมไปแล้วเหรอว่าพี่ต้องโอนเงินค่าเช่าบ้านให้น้องอ่ะเดือนที่แล้วพี่ก็โอนสายนะเจ้าของบ้านเขาจะไล่หัวน้องออกอยู่แล้วเนี่ย
โอ้น้องยังมาใจตางเปลืองแต่ว่าครับนี่
อ้าวก็พี่เองไม่ใช่เหรอที่บอกว่าจะดูแลน้อง support น้องอ่ะน้องจะทำงานพี่ก็เหมือนฮือทำอ่ะ
ก็งานเชียร์เบียร์ไอ้หมาอยากให้น้องทำ
เชียร์เหล้าเชียร์เบียร์แล้วมันเป็นจะได้ค่ะ
งานเชียร์เบียร์มันบอกเป็นได้หรอกครับแต่ไอ้บ่อยากให้ไหวมาจีบน้อง น้องเหยาตะไดอ๋อ
ค่าเช่าบ้านสัก5,000แล้วก็ค่ากินน้องอีกสัก4,000ไหนจะค่ากิจกรรมมหาลัยอีก3,000แล้วก็ค่าเสื้อผ้าน้องอยากแต่งตัวสวยๆให้พี่ดูอะ รวมๆแล้วก็น่าจะ20,000ก็น่าจะอยู่แล้วนะพี่
อืม ครับครับเดี๋ยวไอโอนเฮอเนอะ
โอ้พี่เดือนนี้กิจกรรมที่มหาลัยน้องเยอะมากๆบอกค่อยมีเวลาไปหาอ้ายเนอะ
ครับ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 
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายเจ้า
คุยกับใครจ๊ะ
คุยกับอีลุงมีนะสี่ตัว
อีลุงมี อ๋อ อีลุงง่าวๆที่ตัวบอกว่ามันเอาตังค์ให้ตัวใช้นะ มันชื่อมีมันก็ดีเนาะชื่อมีสมชื่อจริงๆ ตัว เขาขอตังค์สักก้อนดิ
ตัวอะไรเนี่ยครั้งที่แล้วตัวก็ไป50,000นะ ไม่เห็นได้อะไรมาสักอย่างเลยไหนว่าจะเอาไปลงทุนร้านเหล้ากับเพื่อนอะ
ร้านเหล้ามัน แรกๆมันก็ขายได้อยู่หรอกร้านเหล้าอ่ะแต่ว่า โควิดอะดิมันโควิดมาแล้วก็ เงินเลยจมอ่ะ เออ แต่เขาเห็น เดี๋ยวนี้เขาขายของออนไลน์ไง ขายดีด้วยไม่กระทบโควิดด้วยแล้วก็เขาว่ามันน่าจะไปได้นะก็เลยอยากได้เงินสักก้อนมาทำ
เราจะไปเอาเงินที่ไหนให้ตัวงานลุงมีมันก็ไม่ให้เราทำอ่ะ
ก็แต่งเรื่องขออีลุงมันตึงให้ลุงนี่ง่าวจะตาย นะ แล้วก็ เย็นนี้เพื่อนเขามาจากกรุงเทพอ่ะ เขาว่าจะพามันไปนอนดอย ขอ 2,000 2,000 ขอ 2,000 นะครับ
เออเดี๋ยวโอนให้
ขอบคุณครับ
ไอมี ไอมีอยู่ก่อเจ้า ไอมี ไอมีอยู่ก่อเจ้า
อ๋ออยู่ครับ โอ้มาได้ใดเนี่ย
ก็เติงหาอ้ายนะกะก็เลยมาแอวหา
โอ้ไปไปไปกินน้ำกินท่ากันก่อน เออแล้วมาได้อย่างไรเนี่ย
น้องเอารถเครื่องมานะจอดบ้านเปื่อนลายปูนพอดีว่าน้องมาทำรายงานก็เลยแวะมาหาอ้ายสักหน่อย
แต่กะ
พี่มีเจ้า น้องใกล้จะเรียนจบแล้วอ่ะ งานมันก็หายากยาก น้องอยากขายของออนไลน์จบมาเราจะได้มีเวลาอยู่แต่กันนักๆดีก็ค่ะ
โอ้ดีกะดีกะ
ใจเย็นๆเจ้าไอ้มี
เออถ้าอัน เดี๋ยวไอ้ซื้อรถยนต์เป็นของมั่นให้น้องก่อนแล้วก็ให้แปลงบ้านใหม่ให้น้องดีกว่า
ดีเจ้าขอบคุณนักๆนะคะไอ้มีแฟนไข่เนี่ยนะ น้องฮักตายเลย
อันเราไปอู้กันสบายๆในห้องป่ะ
เดี๋ยวไอ้มีวันนี้เมนน้องมา
เออ
ไอ้มีค่ะอันน้องปิ๊กก่อนเนอร์เพราะว่าน้องนัดเปื่อนไว้ในเวียง
อืม
สวัสดีเจ้า
ครับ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  เออ มาได้เหมาะ สวัสดีครับ
อ้าวลุงสวัสดีครับ
ครับผม
ลุงมาติดต่อเรื่องอะไรครับ
มาอันนี้พอจะเป็นรับประกันได้ครับ
อืม ได้อยู่นะครับว่าแต่ลุงต้องการเงินไปทำอะไรครับนี่
พอดีผมจะเอาไปสร้างบ้านแล้วก็ซื้อรถยนต์เป็นของมั่นแฟนผม
อืม
และเงินที่เหลือ ผมจะไปลงทุนออนไลน์ครับ พอดีแฟนผมใกล้เรียนจบแล้ว
อืมโหลุงนี่ไม่ธรรมดานะได้แฟนเด็กด้วยนะเนี่ย
ครับ <laughs>
ว่าแต่ลุงต้องการกู้สักเท่าไหร่ดีครับ
ผมขอกู้สัก1.5 ล้านครับ
1.5 ล้านเลยเหรอลุง
ครับ
อืม ได้ครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปทำสัญญากันดีกว่าครับ
ครับผม
ไปครับลุง
ครับ
ที่เขาให้ตัวไปขอเงินในลุงเมียมันให้ไหม
ไม่รู้สิตัว แต่ก็น่าจะให้อยู่นะ เขาก็พยายามให้ท่ามันอยู่ มันจะได้ตายใจให้เงินง่ายๆหน่อย เออแต่ตัวมันชอบจับนู่นจับนี่อ่ะ โคตรเปลืองตัวเลย
ก็ ให้มันจับไปสิมัน
ตัวกลับบ้านมาคือต้องอาบน้ำถูสบู่เป็น2-3 รอบอ่ะขี้จ้าอ่ะ
ใครอะ
จ๋าลุงมี
น้องจะมาหาไอ้เมื่อใดเนี่ย
พี่มีมีอะไรเหรอคะ
ตอนนี้ไอ้ได้สตางค์แล้วนะแต่ไอ้บ่โอนเนอะน้องต้องมาเอาเอง ไอ้โอนเฉพาะค่าออกรถอ่ะนะ
พี่มี ช่วงนี้น้องติดสอบอ่ะน้องต้องติวหนักมากเลยไปหาไม่ได้จริงๆเลยอ่ะพี่มี
มาแป๊บเดียวบ่ได้
มันไม่ได้จริงๆอะค่ะพี่มี ไหนจะต้องติวสอบ แล้วก็นัดทำนิพนธ์กับกลุ่มเพื่อนอีกเอางี้ไหมคะถ้าสอบเสร็จแล้วน้องไปหาพี่มีไหมคะ
แต่นะมาแต่นะ
พี่มีคะช่วงนี้อ่ะของที่น้องจะเอามาขายมันลดมีโปรโมชั่นลด 50% น่ะ น้องจะได้เหลือเงินไปทำอย่างอื่นด้วยไงแต่ว่าโปรโมชั่นนี้มันต้องโอนมัดจำก่อนนะพี่มีหมดเขตพรุ่งนี้แล้วนะพี่มีโอนเงินมาก่อนได้ไหมแล้วก็เดี๋ยวสอบเสร็จอ่ะน้องจะไปหาไปให้พี่มีหอมแก้มเลย
หอมอย่างเดียวกะ
พี่มีจะหอมหรือพี่มีจะจับอะไรก็ได้เลยค่ะน้องยอมหมดเลย
เออเดี๋ยวไอ้จัดให้
ขอบคุณค่ะพี่มี
ลุงมีครับลุงมี
อ๋อครับผม
เงินผมอะครับลุงมี
โอ้ ผมยังติดต่อแฟนผมยังไม่ได้เลยครับ
โอ้ยลุงผมก็ผัดให้ลุงหลายรอบแล้วเนาะ
เดี๋ยวผมติดต่อน้องปอยได้ก่อนเนาะ
อืม ถึงแค่สิ้นเดือนแล้วกันนะลุงถ้าไม่งั้นผมคงต้องยึดมอไซค์แล้ว
ครับครับครับ ครับครับได้ครับ
โอเค
ครับผม เอ๊ะ แล้วเราจะไปหาน้องปอยได้ที่ไหนเนี่ย ที่อยู่กับบักเกยขอไว้ แต่มีเพื่อนใกล้ข้างบ้าน ถ้าจะลูกไอ้พาด ที่เป็นเพื่อนกันน้องปอยเดี๋ยวเราไปลองไปถามดูก่อนนะ พาด พาด แก้ว มีใผอยู่บ้านก่อแน่
เจ้า ป้อกับแม่บ่อยู่เจ้า
อ๋อ บัว พอดีเลย ลุงอยากอู้กับบัวนี่แหละ
มีอะหยังก่อเจ้า
ตั๋วเป๋นเพื่อนของแฟนลุงแม่นก่อ แฟนลุงบอกว่า มีเพื่อนอยู่แถวๆ นี้ ใจ้รุ่นเดียวกับตั๋วนี่แหละ
บ่ใจ้ก่อเจ้า น้องอายุ 20 เองนะเจ้า
แม่นแล้ว แฟนลุงอายุ 20 จื้อปอยอะ ตั๋วฮู้จักก่อ
ฮะ อี่ปอยเนี่ยนะเป๋นแฟนลุง แฟนมันจื้อตั้มบ่ใจ้ก่อเจ้า
ฮะ มันมีแฟนแล้วเหรอ
แม่นเจ้า ก็มันเจ้าบ้านอยู่กับแฟนมันตี้เจ็ดยอด อ๋อ จ๋ำได้ละ มันเกยเล่าว่ามีคนหื้อตังค์มันใจ๊ ลุงนี่เอง
เออ แม่นละลุงเนี่ย แล้วมันอยู่ไหน ส่วนของเจ็ดยอดเนี่ย ลุงจะต้องอู้กับปอยข้างใน ถ้ามาลุงต๋ายแน่ๆ อะ
บ้านเจ้าแถวเจ็ดยอดนั้นมีบ่กี่หลังหรอกเจ้า ติดรั้ววัดนั้นน่ะ ลุงลองไปถามๆ ดูเน่อ
โอเค ครับ ครับ น้องปอย
มาหาใผคะลุง
น้องตี้พักอยู่บ้านนี่ไปไหนแล้วครับ
เอ๊ะ หนูเห็นเขาไปฉลองวันเกิดกับแฟนตี้ต่างจังหวัดได้ 2-3 วันนั่นแหละค่ะลุง
ฮะ
แต่เหมือนจะออกสิ้นเดือนนี้แล้วนะ
แล้วเขาย้ายไปตางใด ปอจะฮู้ก่อ
อันนี้หนูบ่ฮู้เหมือนกั๋นนะ จะย้ายไปไหน แต่เห็นเก็บของได้ 2-3 วันแล้วนะ เดี๋ยวลุงก็มาหาแหมสักวันพูกก็ได้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เจ้า
โห ไอ้มี มาได้อย่างใดน่ะ
ไอ้นี่เป๋นใผ
อ้ายน้องเอง ญาติกั๋นเนี่ยค่ะ ขอไปส่งซื้อครัวบ่ได้
มึงบ่ต้องมาวอก เจ้าของบ้านบอกว่ามันเป๋นผัวมึง
เฮ้ย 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 ลุง ลุง ใจเย็น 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 ลุง
คิงเป๋นหยังกับอีนี่
ผัว ชัดไหม
ผัวกูเนี่ย ใผจะไปใค่มีผัวเฒ่า หื่นแหม บ่ปอง่าว แล้วอยากมีแฟนเป๋นละอ่อน สมแล้วตี้เปิ้นจุเอาสตางค์อะ
มึงกล้าจุกูอีเหี้ยวะ
เฮ้ย คิง อย่านะ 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 เมียกูนะ
ให้เอาทุกอย่างคืนจากคิง
มึงจะคืนยังไง
ไปฟ้องเลย แต่รู้ไว้ด้วยนะ ให้ด้วยเสน่หา ไม่ต้องจำเป็นต้องคืนอะไรสักอย่างเลย
ทำกันได้ลงคอนะมึง
มึงอะ
ฉันเสียฉันก็ต้องได้
แฮไปอีหยังเหรอมึง แฮเนี่ยหมดไปเป็นแสน แขนแฮยังบ่ได้ดมเลย
จับมือถือแขนก็ถือว่าเสียแล้ว
มึงอะมันโง่เอง ง่าว เนี่ย แก่ไม่อยู่ส่วนแก่ อยากกินหญ้าอ่อน เป็นไง ครับลุงสายเปย์เหรอ กูขอบคุณมึงนะเว้ย ที่เลี้ยงดูส่งเสียพวกกู ให้มีเงินใช้ ให้มีกินมีใช้ มีรถขับ อย่าไปยุ่งกับมันเลย ไอ้ง่าว
โอ้ย หาบ่มีอะหยังแล้ว บ่เหลืออะหยังแล้ว ตึงบ้าน ตึงรถ ตึงเงินในบัญชี เฮ้ย แถมยังเป็นหนี้ก้อนโตแหม เฮ้ย
ลุงจะไปไหน
อ๋อ จะปิ๊กบ้านแล้วครับ
แล้วเงินผมล่ะ ที่ยืมไปอะ
อ๋อ เดี๋ยวถ้ามี เดี๋ยวเอาไปใจ๊คืนแน่นอนครับ
โอ้ ลุง ผ่านมาเดือนนึงแล้วเนี่ย
ฮะ โอ้ มันบ่มีแต๊ๆ มันครับ ถ้ามันมีตึงหื้อแน่นอน
งั้นผมขอลดแล้วกันนะ
โอ้ ผมติดแค่บ่กี่เดือนเอง พ่อเอาไปนะครับ
เฮ้ย ลุง มันไม่ได้แล้วลุง หนี้เป็นล้าน
ผมติดแค่ 6-7 เดือนบ่ดาย ขอแหม 4 เดือนให้ก็ครบปี๋เลยอะ
ไม่ได้ลุง งั้นผมขอลด
โอ้ย นะ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย อย่าไป เฮ้ย มึง เฮ้ย เฮ้ย
จกก่องข้าว จุหมาเฒ่าแกว่งหาง